สวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้นะคะตุ๊กอยู่ถนนนยสามศูนย์ศูนย์หกกิโลเมตรที่สิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อยนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปชมภายในซอยรักญาตินะคะอัปเดตวันนี้นะคะเราได้เคลียร์ริ่งแปลง ที่เราจะเปิดขายเร็วๆนี้แล้วนะคะเห็นไหมคะไฟฟ้าถึงแล้วนะคะถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนทางสาธารณะนะคะวันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของการเข้าเคลียร์ริ่งพื้นที่วันแรกนะคะโปรดติดตามผังและราคาที่ชัดเจนเร็วๆนี้นะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะคะว่าวันนี้รถแบ็คโฮเคลียร์ริ่งถึงไหนแล้วนะคะขณะนี้นะคะก็เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ของวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่ดินย่านนี้นะคะก็โปรดติดตามผังและราคาที่ชัดเจนเร็วๆนี้ได้เลยนะคะซ้ายขวานี่เรามีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็เคลียร์ริ่งพื้นที่วันแรกนะคะตุ๊กก็พามาอัปเดตกันก่อนนะคะ เราจะแบ่งขายนะคะแปลงละประมาณ ร้อยถึงร้อยห้าสิบตารางวาโดยประมาณนะคะส่วนผังและราคาเนื้อที่ที่ชัดเจนเนี่ยก็โปรดติดตามนะคะท่านใดสนใจก็แจ้งชื่อและเบอร์โทรติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้าค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็อัปเดตพื้นที่ข้างเคียงไปพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยนะคะ นี่ เราอยู่กันที่ตำบลชุมพลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะเป็นรอยต่อ ลำลูกกาค่ะ เนี่ยค่ะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายก สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะคะห่างจากถนนลำลูกกาสามสามหนึ่งสองเข้ามาประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะ นี่วันนี้เราพามาถึงท้ายซอยกันเลยนะคะ รถแบ็คโฮเขาก็ย่ำดูพื้นที่กันไปก่อนนะคะ เราพามาดูกันสักนิดนึง เนี่ยค่ะ ตุ๊กก็จะมาอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ทราบกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ว่าวันนี้เราได้ดำเนินการถึงไหนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพื้นที่อยู่ระหว่างการเคลียร์ริ่งนะคะ นี่เลย อันนี้ เพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะ นี่ ถนนนะคะ ซอยนี้ก็เข้าได้ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่เราให้ดูก่อนว่าเขาเคลียร์ริ่งถึงตรงนี้นะคะ ล่าสุดนะคะ ตุ๊กก็มาอัปเดตนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ ตุ๊กก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตที่ดินกันอยู่เรื่อยๆค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ